เกิดอะไรขึ้นคะ
จางเป่าชิ่ง
โอ้ย ครั้งนี้กลับมาเร็วไปนะครับ เพราะพบเหมืองทองแล้วใช่ไหม
คุณลู่น่าจะถูกพิษที่เส้นประสาท
งั้นก็รักษาสิ
คุณฟังผมนะพิษต่อเส้นประสาทมีหลายแบบถูกพิษจากพืชก็เป็นไปได้เราต้องหาต้นตอของพิษก่อน
อะไรเนี่ย
ลุงลู่
ลูกกัวหวาน
อาจารย์ลู่ตอนอยู่หมู่บ้านอินซีฉันเป็นคนนำทองให้เขา
เอ๊ะ ตื่นแล้วเหรอ หมู่บ้านอินซีมีของแบบนี้ไหมทำให้คนบ้าเป็นลมไม่ฟื้น
มันเป็นคำสาปว่าแต่นายจะหาต้นตอพิษยังไง
ไปถามทีมสำรวจก่อน
จางเป่าชิ่ง
หยางเย่
เอกสารทีมสำรวจเป็นข้อมูลลับเขากำลังจะปิดบังอะไรบางอย่างอาจจะเกี่ยวกับการพบสายแร่ทองคำก็ได้นายแน่ใจนะว่ารู้จักตัวตนของเขาดี
เธอจะต้องพาฉันไปตามรอยเส้นทางลุงลู่ตกลงไหม
ทำไมนายถึงคิดแต่เรื่องนั้นนะ
ก็แน่สิฉันมานี่เพราะเรื่องนี้ ถ้าจางเป่าชิ่งจะทำอะไรแล้วไม่มีทางทำให้สำเร็จหรอก
ไข่อินทรี
ฮะ
การหาขุมทรัพย์นั้นไม่เพียงแต่ต้องใช้อินทรีขาวยังต้องใช้สมบัติพิเศษเรียกด้วย
สมบัติสมบัติอะไรอ่ะ
สมบัติชิ้นนี้มันสามารถควบคุมอินทรีขาวได้
ถ้าเราร่วมมือกันเราจะต้องออกไปได้แน่ พร้อมกันแล้วใช่ไหม